นักการบรรพการฟากฟ้าปั่นป่วนพสุธาไหวสะเทือน เมื่อครุฑเทพอวตารแห่งอำนาจเวหา ประจันหน้าพญานาค ราชันแห่งห้วงบาดาล ครุฑโบยบินด้วยปีกเพลิง เปล่งรัศมีทอง ล่ามกลางอากาศ ดังฟ้าผ่าที่มีชีวิต เป้าหมายคือ ปราบเหล่านาคผู้เคยเป็นศัตรูเก่า ผู้เคยแย่งน้ำอมฤตในสงครามอมตะ พญานาคสะบัดหางจนพื้นดินแยก ลอยขึ้นสู่เวหาพ่นไฟศักดิ์สิทธิ์เข้าต้าน ฟ้าร้องเมฆแตกศึกนี้ไม่ใช่แค่ของเทพและนาค หากแต่เป็นศึกแห่งกรรมเก่าที่ยังไม่สิ้นสุด ครุฑพุ่งเข้ากัดกลางลำคอ แต่พญานาคพันรัดร่างไว้แน่น ทั้งสองดิ่งลงสู่ห้วงเมฆา สู้กันจนโลกสะเทือน ฟ้า ดิน น้ำ ร้อนเป็นไฟ สุดท้าย เทพพรหมทั้งหลายต้องปรากฏ ห้ามศึกแห่งอาฆาต ประกาศสันติธรรมแห่งจักรวาล ตั้งแต่นั้นมา ครุฑบินบนฟ้า นาคซ้อนใต้ดิน ต่างฝ่ายต่างรักษาสมดุลแห่งโลกไว้ ด้วยพลังแห่งกรรมและการให้อภัย